สวัสดีครับ ผมใหญ่มรดกไทยนะครับ วันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วมาให้เพื่อนๆดูนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับมีมูลค่านะครับ ถ้าสวยๆแชมป์ๆเนี่ยอยู่ประมาณ สองแสน กว่าถึง สามแสน นะ แต่ที่ผมเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนี่ย สภาพอยู่ประมาณแสนถึงแสนห้านะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับ ผมก็ยินดีให้คำปรึกษารับเช่าพระถึงที่นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ จุดสังเกตด้านหน้าที่ผมดูนะครับเพื่อนๆ ผมจะดูไม้หันอากาศตรงนี้นะครับ เขาจะมีเส้นแตกเป็น ปากตะขาบนะครับ ในความเข้าใจของผมนะ เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู เนี่ยครับ เห็นไหม ตรงเนี้ย นะครับ เขาจะมีเส้นแตกคมๆเลยนะ อ่าเนี่ย บริเวณเนี้ยครับ เป็นปากตะขาบเลยนะครับ นี่ อ่าหนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆนี่ อ่าเห็นไหมผมตะแคงให้ดูเนี่ยนะครับ อ่านี่ก็เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับเพื่อนๆนะ จุดสังเกตนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูจุดสังเกตถัดไป นี่ อ่า จุดสังเกตถัดไปนะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นเหรียญเก่านะครับเพื่อนๆเม็ดผมเนี่ยเขาจะเน้นมากเลยนะเนี่ย นะครับเขาจะเป็นแกะเป็นเม็ดเม็ดลูกๆเลยนะ ความคมชัดเลยนะ อันนี้ขนาดเหรียญที่ผ่านการใช้งานมานิดหน่อยเองนะเนี่ย เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู นี่ อ่านี่ เห็นไหมเขาจะมีความคมมากเลยนะ นี่ อ่านี่เห็นไหม จะเป็นเส้นตุ่มๆ เส้นขีดขีดตุ่มๆอย่างนี้นะครับเนี่ย เขาจะมีความคมเลยนะ อ่านี่ นะครับเพื่อนๆเนี่ยเม็ดผมนะ อ่านะครับ เห็นไหมผมโฟกัสให้ดูนี่ ชัดแจ๋วคมนะครับ อ่านี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูจุดสังเกตถัดไปนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆมีจุดสังเกตให้ดูหลายจุดนะครับเพื่อนๆอ่า นะครับคำว่าหลวงพ่อทองทอทหารตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยจะมีเส้นแตกคมๆเลยนะ อ่าบนพื้นเหรียญเลยนะครับ นี่ โฟกัสให้ดูนี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย อ่าเนี่ยครับ บางทีผมหมุนเหรียญเนี่ยเพื่อจะให้โฟกัสนะให้มีความคมมีมิตินะครับเพื่อนๆเนี่ย อ่าเห็นไหมคมเลยเห็นไหมผมโฟกัสให้เนี่ยคมเลย นะครับอีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม อ่านี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูจุดสังเกตถัดไปนะครับ นี่จุดสังเกตถัดไปนะครับเพื่อนๆ อ่าตรงคำว่าเนี่ยครับวัดก้อนแก้วนะครับตรงนอนหนูตรงเนี้ย อ่าก็จะมีเข็มนะหนาๆนะ อ่ามีเข็มหนาๆอยู่บนบนบนพื้นเหรียญนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เนี่ยก็จะมีเข็มอยู่นะบริเวณนี้นะครับนี่ อ่าเนี่ยอีกหนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆนี่ อ่า นะครับ ก็เป็นจุดสังเกตด้านหน้านะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่พื้นผิวนะด้านหลังให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมไล่จุดสังเกตด้านด้านหลังให้เพื่อนๆก่อนนะ อ่านี่ด้านหลังนะครับเพื่อนๆอักขระตรงนี้นะครับ อาจจะมีเม็ดติ่งยื่นออกมานิดนึงนะ นี่ อ่าเนี่ยครับ อ่าเนี่ยเห็นไหม จะมีเม็ดติ่งยื่นออกมานิดนึง นี่ นะครับเดี๋ยวผมหมุนเหรียญให้ดูเนี่ยครับ เม็ดติ่งตรงเนี้ยนะ ยื่นออกมานิดนึงนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูจุดสังเกตถัดไปนะ อ่าจุดสังเกตถัดไปนะครับเพื่อนๆ พื้นเหรียญนะครับตรงอักขระตรงเนี้ยนะครับเขาจะมีเส้นแตกคู่ นี่ เนี่ยตรงเนี้ยเขาจะมีเส้นแตกคู่นะเป็นเข็มคมๆเลยนะครับ อ่าเนี่ย เนี่ยครับ นี่ นะเป็นเส้นเข็มคมๆเลยนะ เห็นไหมตรงเนี้ยเส้นเนี้ยครับนี่ เนี่ยครับอ่า นะครับตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆนะครับที่ผมดูนะอ่าแล้วก็จุดสังเกตถัดไปนะครับเพื่อนๆนี่ในเม็ดยันตรงเนี้ย เขาจะมีจุดลอยๆนะอ่าอยู่ในบนพื้นเหรียญนะครับ อ่านี่ อ่านี่ครับ อ่าตรงนี้นะ เป็นจุดลอยๆเห็นไหม ลอยขึ้นมาเด่นเลยเนี่ย นะครับอีกหนึ่งจุด นะครับ นี่ นะครับ ก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆนะอ่านี่ก็เป็นด้านหลังนะครับเพื่อนๆนะก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่พื้นผิวเหรียญด้านหน้ากับด้านหลังให้เพื่อนๆดูนะครับอ่าไปแบบช้าๆนะดูยานะครับดูพื้นผิวดูความลึกนะ นี่นี่นี่ผมโฟกัสระดับความคมให้ก่อน อ่าเนี่ยครับไล่มาตั้งแต่หูเหรียญนะอ่าเพื่อนๆก็ดูยาไปด้วยนะครับเนี่ย ยาเนี่ย เขาจะไม่มีรอยขุดนะ อ่าเท่าที่ผมสังเกตนะครับเขาจะไม่มีรอยขุดนะ นี่ นะครับพื้นผิวนะครับก็เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจเช่นกันนะ อ่า นะครับนี่ อ่านี่ครับนี่คือมุมล่างนะนะครับ อ่านี่ ขนาดเหรียญนี้นะครับที่มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันเนี่ย ผ่านการใช้งานมานิดหน่อยนะ เพื่อนๆดูสิครับเหรียญเก่าเนี่ยยังมีความคมความลึกนะ ให้ดูเยอะมากนะครับอ่า เพื่อนๆก็ที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยเป็นจุดสังเกตเนี่ยเพื่อนๆก็ดูจุดสังเกตของตัวเองเป็นหลักก็ได้นะครับ อ่านะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับคือพิมพ์นะครับคือพิมพ์ใบหน้านะครับใบหน้าเนี่ย ใบหน้าต้องจำให้แม่นเนี่ย ใบหน้าต้องจำให้แม่นนะ อ่านะครับ แล้วก็ดูเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูพื้นผิวเหรียญด้านหลังนะ อ่านี่ ผมโฟกัสให้ดูนะครับ อ่าไล่จากหูก่อนนะนี่ อ่าเหรียญนี้ก็มีการแต่งตะไบตรงรอยหูนะครับ อ่านี่ ไปเรื่อยๆแบบช้าๆนะ อ่า ถ้าภาพไม่ชัดยังไงภาพสั่นไงต้องขออภัยนะเพราะบางทีเนี่ย การโฟกัสของเลนส์กล้องนะครับ อ่าบางทีผมก็จะพยายามทำให้ชัดที่สุดนะครับ แล้วก็ดีที่สุดแล้วก็ต้องนิ่งที่สุดนะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับอ่านี่คือพื้นผิวเหรียญมุมล่างแล้วนะ อ่าเดี๋ยวผมจะไล่ด้านบนนะครับ อ่านี่ พื้นผิวนะครับก็ต้องตึงๆนะ อ่าต้องตึงๆแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ด้านข้างให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะอ่านี่ อันนี้ครับ อ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ก่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสก่อนแป๊บนึงนะครับ กลัวเหรียญหล่นเหมือนกันนี่ อันนี้ครับ อ่าด้านข้างนะครับจะเป็นข้างเลื่อยแบบแต่งตะไบนะเดี๋ยวผมปรับแสงแป๊บนึงนะครับอ่าแป๊บนึงนะ มันจะได้เห็นชัดๆหน่อย อันนี้ เนี่ยครับ อ่านชัดไหมโอเค อ่าเนี่ยครับด้านข้างจะเป็นข้างเลื่อยแบบ ข้างเลื่อยนะครับเพื่อนๆนี่ อ่าเนี่ยครับ อันนี้คือมุมล่างนะ อันเนี้ยจะมีรอยเลื่อยนะครับลักษณะอย่างนี้นะ อันนี้ อ่ารอยเลื่อยนะครับเพื่อนๆนี่ อ่าไปแบบช้าๆนะครับ อ่าจะเห็นรอยเลื่อยนะเลื่อยลักษณะอย่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมพลิกฝั่งขวามุมบนให้ดู นี่โฟกัสให้ก่อน นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีนะ อ่าลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าผมก็ยินดีรับเช่าด้วยนะครับนี่ อ่านี่ครับ อันนี้ ข้างเลื่อยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ อ่านะครับจะมีรอยขยักนะ ตามมุมตามอะไรอย่างนี้นะครับ อ่านี่ก็เพื่อนๆครับก็เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับเพื่อนๆนะอ่าเป็นความรู้ที่ผม เอ่อพอจะมีทักษะ นะครับในสายอาชีพนะครับทางร้านนะครับก็ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องนะครับทุกชนิดเลยนะครับอ่าถ้าผมดูส่งรูปมาดูก่อนนะถ้าผมพิจารณาแล้วมีโอกาสแท้แล้วก็ตกลงราคากันก่อนนะครับ แล้วผมก็จะวิ่งไปหาถึงที่เลยนะครับ ยังไงนะครับฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เพจผมด้วยนะครับทางทางร้านเนี่ยก็จะมีเพจ Facebook ชื่อเพจใหญ่มรดกไทย เอฟ ซี นะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับช่องใหญ่มรดกไทยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ